เป็นไงล่ะแดดเมืองไทยสุดๆเลยไหม
ไม่เลยอะ
โอ้โหบอกเลยว่านะครับสภาพเนี้ยออกตกปลาอยู่ได้ไม่นานหรือไม่อยู่นานๆก็เป็น heat stroke แบบนี้อันตรายมาก
แล้วต้องทำยังไงล่ะเนี่ย
มีตัวช่วย ไงหล่อปะล่ะนอกจากใส่หล่อแล้วบอกเลยนะครับว่าหมวกฟางตัวเนี้ยสามารถกันแดดได้ด้วยทำให้หัวเราเย็นสบายเลยช่วยได้เยอะนี่ตัวนี้มีสายรัดคางดูเลย ปรับระดับได้เป็นไง ยังแจ่มและตัวนี้นะถามหากันจังเลยขาดตลาดไปสักนานเลยมา นี่ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะเป็นแบบมีโลโก้แบบเนี้ยเขาจะเป็นเส้นใยเส้นฟางตัวใหญ่ เส้นฟางใหญ่ระบายอากาศได้ดีเห็นป่ะ นี่ ส่วนแบบที่สอง แบบที่สองแล้วเป็นแบบนี้จะไม่มีโลโก้ทั้งหน้าและหลังก็จะไม่มีแบบนี้นะครับสายรัดคางเหมือนกันเป๊ะ ข้างในเป็นแบบนี้ นี่เขาจะเป็นเส้นเล็ก ใส่ดูที ชอบแบบไหนจัดแบบนั้น
รอบหนึ่งซีเทียบให้ดูใกล้ๆซีว่ามันต่างกันยังไง
อย่างนี้เลยอะ ไงได้ป่ะชัดป่ะ เอาอย่าตัดสินใจนานของมีน้อยหมดเร็ว ว้า